นักร้องชื่อดังว่านธนกฤตเข้าพบตำรวจเพื่อให้ปากคำหลังขับชนท้ายรถขยะและมีผู้บาดเจ็บร่วมสองราย เผยพร้อมรับผิดชอบอย่างเต็มที่หลังจากเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาหลายๆคนตกอกตกใจเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนกฤต พานิชวิทย์ หรือว่าน เอ เอฟ นักร้องชื่อดังพร้อมผู้จัดการส่วนตัว เดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน กรณีขับรถยนต์ยี่ห้อวอลโว่ ชนรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรี จึงทำให้พนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บสองราย ว่านเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่สอบสวน โดยว่านได้ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อวานถ่ายรายการตั้งแต่เช้า ทำให้อ่อนเพลียจนเกิดอาการวูบ หลังเกิดเหตุได้อยู่ดูแลผู้บาดเจ็บทั้งสองคนในที่เกิดเหตุ พร้อมดูแลค่ารักษาพยาบาล หลังกู้ภัยมารับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ตนรู้สึกเจ็บหน้าอกเนื่องจากถุงลมนิรภัยทำงาน แล้วมากระแทกหน้าอกจึงเดินทางโรงไปพยาบาลเพื่อให้หมอตรวจเช็คร่างกาย ซึ่งปกติจะมีคนขับรถให้ แต่เพิ่งจะมีเดือนนี้ที่ต้องขับรถเอง ประกอบกับช่วงเดือนนี้มีงานเข้ามาเยอะมาก ในเบื้องต้นพนักงานสอบสวนทำหนังสือส่งตัว ว่านไปตรวจแอลกอฮอล์และสารเสพติดในร่างกายที่ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจากนั้นจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป